สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปชมบริเวณถนนคนเดินที่ฮานอย ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเวียดนาม และวันนี้มาจุดนี้ก็จะเจอพี่น้องประชาชนชาวเวียดนาม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ เป็นผู้สูงอายุมาเต้นลีลาศประกอบเพลง น่าจะเป็นชมรมหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้นะครับ แต่เนื่องจากเพลงที่ผมแทรกมานั้นเป็นเพลงไทยนะครับ เพลงเดิมๆที่เวียดนามเปิดเต้นนั้น จะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ก็เลยแทรกเพลงไทย ให้ดูลีลาการเต้นนะครับ แล้วก็ฟังเพลงไทยอาจจะไม่เข้าจังหวะกันเท่าไหร่ก็ขอให้ดูภาพประกอบกันไปนะครับ ส่วนเพลงก็จะเป็นเพลงไทยแทรกให้ชมการเต้น ก็จะมีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวจากหลายๆประเทศตลอดจนชาวเวียดนามก็มาพักผ่อนนอกจากจะมาเดินซื้อสิ่งของเครื่องใช้ซื้ออาหาร แล้วก็พาลูกหลานมาเดินเล่น มาถึงจุดนี้ จุดนี้จะเป็นจุดที่อยู่ด้านหน้าโรงละครหุ่นกระบอกน้ำนะครับ หลังจากที่เดินไปเดินมาก็มาเจอภาพแห่งความสุข ภาพนี้นะครับ นี่คือการเต้นลีลาศของชาวเวียดนามที่ถนนคนเดิน ส่วนใหญ่สังเกตดูก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ วัยรุ่นพยายามมองแล้วไม่มีนะครับ ก็จะเป็นจังหวะต่างๆมากมาย จะเป็นวอนซ์เป็นควิกสเต็ปหรือจะเป็นชาชาชาและอีกหลายๆจังหวะนะครับ ก็ให้ดูภาพประกอบเพลงอาจจะไม่สัมพันธ์กันกับลีลาในการเต้นนะครับ แต่ให้ดูภาพ เพราะว่าถ้าใช้เพลงเดิมนั้นจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของพี่น้องชาวเวียดนาม ผมก็เลยแทรกดนตรีไทยใส่ และก็ให้ดูลีลาการเต้นกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือจุดหนึ่งที่เป็นความสุขของผู้ที่ไปท่องเที่ยวตลอดจนพี่น้องชาวเวียดนามได้มายืนพักผ่อน ได้มายืนทานอาหารและก็ได้ชมเป็นเรียกว่าเป็นความสุขทางสายตาอีกจุดหนึ่งณถนนคนเดิน เวียดนามนะครับที่ฮานอยซึ่งเป็นเมืองหลวงของเวียดนาม เห็นไหมครับ ความสุขของทั้งคนชม ทั้งผู้เต้น ก็จะเปลี่ยนกันจับมือหมุนกันไปหมุนกันมาแล้วแต่จังหวะนะครับ ก็เป็นความสุขอีกจุดหนึ่งที่อยู่ถนนคนเดิน และก็จะมีสวนสาธารณะที่อยู่ข้างๆ สามารถที่จะเดินไปนั่งเล่นซื้ออาหารไปรับประทาน หลังจากนั้นก็จะเดินมาจุดนี้ แล้วก็มาชมการโชว์การเต้นลีลาศสังเกตดูลีลานะครับ จุดนี้น่าจะเป็นจังหวะ Quick Step นะครับ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งในฮานอย